โอเคครับก็มาต่อนะครับสำหรับพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนะครับพุทธศักราช 2562 ครับซึ่งจะมาต่อนะครับในมาตรา ที่ 42 นะครับ ซึ่งก็จะเป็น หน้าที่นะครับของเจ้าหน้าที่คุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล นะครับ 42 โอเคครับสำหรับ มาตราที่ 42 นะครับก็คือหน้าที่ของ เจ้าหน้าที่คุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลก็จะมีอยู่ 4 ข้อนะครับข้อแรกก็คือให้คำแนะนำ แก่ผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคลหรือว่า ให้คำแนะนำแก่ผู้ประมวลผลนะครับ รวมทั้งนะครับลูกจ้างหรือผู้รับจ้างข้อมูลนะครับของผู้ควบคุมหรือผู้ประมวลผล กับการปฏิบัตินะครับตามพรบนี้ ข้อที่ 2 ก็คือตรวจสอบการดำเนินงาน นะครับของผู้ควบคุมและผู้ประมวลผลรวมทั้งลูกจ้างหรือผู้รับจ้างนั่นเองนะครับ ก็ให้เป็นไปตามพรบนี้เหมือนกันนะครับ keyword ก็คือให้คำแนะนำนะครับ ข้อ 2 ก็คือตรวจสอบการดำเนินงาน ข้อที่ 3 ก็จะเป็นประสานงานและให้ความร่วมมือนะครับกับสำนักงานในกรณีที่มีปัญหาเกี่ยวกับ การเก็บรวบรวมข้อมูลนะครับการใช้หรือเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ ของผู้ควบคุมหรือผู้ประมวลผลรวมทั้งลูกจ้างหรือผู้รับจ้าง ข้อที่4นะครับก็คือรักษาความลับนะครับของข้อมูลส่วนบุคคลที่ตนล่วงรู้ หรือได้มาเนื่องจากการปฏิบัติตามพรบนี้ และผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคลนะครับหรือผู้ประมวลผล ต้องสนับสนุนการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่คุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลโดย นะครับโดยอะไรบ้างก็คือมีการสนับสนุนด้าน การจัดหาเครื่องมือนะครับหรือ อุปกรณ์อย่างเพียงพอรวมทั้ง อำนวยความสะดวกนะครับในการเข้าถึงข้อมูล ต่อมานะครับผู้ควบคุมข้อมูลนะครับผู้ประมวลผล จะให้เจ้าหน้าที่คุ้มครองนะครับ ออกจากงานหรือ เลิกสัญญาการจ้างด้วยเหตุที่ เจ้าหน้าที่คุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลปฏิบัติหน้าที่ตามพรบไม่ได้นะครับตามพรบนี้ไม่ได้ ทั้งนี้นะครับในกรณีที่มีปัญหาในการปฏิบัติหน้าที่ เจ้าหน้าที่คุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลต้องสามารถรายงานไปยังผู้บริหารสูงสุด ของผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคลหรือผู้ประมวลผลโดยตรงได้นะครับ ก็เอาง่ายๆว่าถ้ามันมีปัญหาเนี่ยนะครับเจ้าหน้าที่สามารถ รายงานโดยตรงไปเลยนะครับให้กับผู้บริหารสูงสุดนะครับ และในวรรคสุดท้ายนะครับของมาตรา 42 เจ้าหน้าที่คุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ อาจปฏิบัติหน้าที่หรือ ภารกิจอื่นนะครับได้นะแต่ผู้ควบคุมหรือผู้ประมวลผล ต้องรับรองกับสำนักงานนะครับว่า หน้าที่หรือกิจการหรือภารกิจดังกล่าวต้องไม่ขัดหรือแย้งต่อการปฏิบัติหน้าที่ตามพรบนี้ จะมีการรับจ็อบอื่นได้นะครับ แต่ก็ต้องไม่ขัดกับพรบตัวนี้นะครับซึ่งต้องรับรองกับสำนักงานด้วยนะครับ โอเคต่อมานะครับหมวดที่4ก็คือ สำนักงานนะเพราะใน มาตราที่ผ่านมาก็มีการกล่าวถึงสำนักงานนะครับ ดังนั้นหมวดที่4นะครับก็จะกล่าวถึงสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล ซึ่งจะมีอยู่ทั้งหมด28มาตรานะครับก็ถือว่าเยอะเลยทีเดียวนะครับ ก็จะเริ่มตั้งแต่มาตราที่43ถึงมาตราที่70ครับ โอเคครับสำหรับมาตรา43ก็คือให้มีสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ มีวัตถุประสงค์เกี่ยวกับการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล รวมทั้งนะครับส่งเสริมและสนับสนุน ให้เกิดการพัฒนาด้านการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลของประเทศ นะ ก็คือสำนักงานเนี่ยก็ต้องมีการส่งเสริมและสนับสนุนและพัฒนานั่นเอง ในวรรคต่อมานะครับสำนักงานเป็นหน่วยงานของรัฐนะครับมีฐานะเป็นนิติบุคคลนะครับ เน้นย้ำก็คือมีฐานะเป็นนิติบุคคล และ ไม่เป็นส่วนราชการตามกฎหมายว่าด้วยระเบียบบริหารราชการแผ่นดินนะครับ หรือรัฐวิสาหกิจ ตามกฎหมายว่าด้วยวิธีงบประมาณหรือกฎหมายอื่น นะอันนี้คือไม่เป็นนะครับ ในจุดนี้นี่ข้อสอบก็สามารถนำมาเล่นได้นะครับนำมาออกได้เลยนะครับ พอเราทำข้อสอบไปมันก็จะเกิดการสับสนนะครับว่าเอ๊ะเป็นส่วนราชการหรือเปล่านะครับ ซึ่งต้องเน้นย้ำว่าสำนักงานในส่วนนี้นะครับเป็นนิติบุคคลและไม่เป็นส่วนราชการนะครับ ไม่เป็นส่วนราชการตามอะไรตามกฎหมายใดก็คือตามกฎหมายระเบียบบริหารราชการแผ่นดินนะครับ หรือตามกฎหมาย วิธีการงบประมาณนะครับซึ่งเป็นของรัฐวิสาหกิจอย่างนี้นะ <coughs> ต่อมานะครับกิจการหรือกิจการของสำนักงานนะครับ ไม่อยู่ภายใต้บังคับแห่งกฎหมายว่าด้วยนะครับ เน้นย้ำนะครับไม่อยู่ภายใต้กฎหมาย การคุ้มครองแรงงานนะ หรือว่ากฎหมายแรงงานสัมพันธ์นะครับ กฎหมายแรงงานรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์นะ กฎหมายการประกันสังคมนะครับกฎหมายว่าด้วยเงินทดแทน แต่พนักงานและลูกจ้างนะครับของสำนักงานต้องได้รับประโยชน์ตอบแทน ไม่น้อยกว่าที่กำหนดไว้ในกฎหมาย การคุ้มครองแรงงานนะครับ กฎหมายประกันสังคมและก็กฎหมายเงินทดแทนนะครับ ก็ถือว่ามีความสับสนงุนงงนะครับเวลา <coughs> การจำไปสอบนะครับ ก็คือไม่อยู่ภายใต้กฎหมายคุ้มครองแรงงานนะครับแรงงานสัมพันธ์และวิสาหกิจสัมพันธ์ประกันสังคมเงินทดแทน แต่นะครับ แต่พนักงานเนี่ยก็ต้องได้รับประโยชน์ตอบแทนไม่น้อยกว่ากฎหมายเหล่านี้ครับ และต่อมานะครับให้สำนักงานเนี่ยเป็นหน่วยงานของรัฐนะครับ ในกรณีนี้จะเป็นหน่วยงานของรัฐตามกฎหมายใดก็คือ ตามกฎหมายว่าด้วยความรับผิด นะครับทางละเมิดของเจ้าหน้าที่ ก็คือเพื่อมีเป็นการคุ้มครอง เจ้าหน้าที่ของสำนักงานนั่นแหละครับ คือจะถือว่าเป็นหน่วยงานของรัฐในกรณีที่อ้างอิงตามกฎหมาย ความรับผิดนะครับ ทางละเมิดของเจ้าหน้าที่ <coughs> ต่อมานะครับมาตรา 44 นอกจาก หน้าที่และอำนาจในการดำเนินการนะครับ ให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ตามมาตรา 43 วรรค 1 ให้สำนักงานมีหน้าที่ปฏิบัติงาน ด้านอะไรนะครับก็มีด้านวิชาการนะครับและ งานธุรการให้แก่ คณะกรรมการนะครับคณะกรรมการกำกับสำนักงาน คณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ คณะกรรมการผู้เชี่ยวชาญนะครับและคณะอนุกรรมการ รวมทั้งนะครับมีหน้าที่และอำนาจดังต่อไปนี้ คือสำนักงานเนี่ยก็ต้อง under คณะกรรมการต่างๆครับ คราวนี้หน้าที่ก็คือมีอยู่ทั้งหมด 11 ข้อนะครับ ข้อที่ 1 ก็คือ จัดทำนะครับร่างแผนแม่บท อันแรกเลยจะทำแผนก็ถือว่า make sense นะครับ จัดทำร่างแผนแม่บทนะครับการดำเนินงานด้าน การส่งเสริมและ การคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล ที่สอดคล้องนะครับกับนโยบายยุทธศาสตร์ชาติและแผนระดับชาติที่เกี่ยวข้อง รวมทั้งนะครับแผนแม่บทและ มาตรการแก้ไขปัญหาอุปสรรคขออภัยครับอุปกรณ์ และมาตรการแก้ไขปัญหาอุปสรรคนะครับ การปฏิบัติ ตามนโยบายยุทธศาสตร์ชาติและแผนระดับชาติดังกล่าวนะครับเพื่อ เสนอต่อคณะกรรมการ <coughs> ก็ keyword ก็คือ ร่างแผนแม่บทนะครับ ข้อที่2นะครับก็คือส่งเสริมและสนับสนุนการวิจัย เพื่อพัฒนาเทคโนโลยีครับที่เกี่ยวกับการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล ข้อที่3นะครับวิเคราะห์และรับรองความสอดคล้องและความถูกต้องตามมาตรฐานหรือ ตามมาตรการครับ หรือนะครับ กลไกการกำกับดูแลที่เกี่ยวข้องกับการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล รวมทั้งตรวจสอบและรับรองนโยบายในการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลตามมาตรา 29 นะครับ keyword ก็คือเป็นการวิเคราะห์นั่นเองนะครับ วิเคราะห์และรับรองความสอดคล้องนะครับว่ามันถูกต้องไหมนะครับเป็นไปตามมาตรฐานไหมอย่างนี้นะครับมีการตรวจสอบ ข้อที่ 4 ก็คือสำรวจ เก็บรวบรวมข้อมูลนะครับติดตามความเคลื่อนไหว ของสถานการณ์นะครับด้านการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล และแนวโน้มการเปลี่ยนแปลงนะครับ รวมทั้งนะครับวิเคราะห์และวิจัย ประเด็นทางการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล ที่นะครับที่มีผล ต่อการพัฒนาประเทศ และ เสนอต่อ คณะกรรมการ ข้อที่5นะครับก็คือประสานงานกับ ส่วนราชการรัฐวิสาหกิจ ราชการส่วนท้องถิ่นองค์การมหาชนนะครับ หรือหน่วยงานอื่นของรัฐเกี่ยวกับการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล ข้อที่6ให้คำปรึกษาแก่หน่วยงานของรัฐนะครับและหน่วยงานของเอกชนเกี่ยวกับการปฏิบัติตามพรบนี้ ข้อที่7เป็นศูนย์กลางนะครับในการ บริการทางวิชาการ หรือให้บริการเกี่ยวกับการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลแก่หน่วยงานของรัฐนะครับ หรือว่าเอกชนและประชาชนนะครับ รวมทั้งมีการเผยแพร่และให้ความรู้ความเข้าใจ ในการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล เน้นย้ำนะครับก็จะเป็น keyword คือเป็นศูนย์กลางนะครับ ข้อที่8นะครับ <coughs> กำหนดหลักสูตรและฝึกอบรมการปฏิบัติหน้าที่ของผู้ควบคุม ผู้ประมวลผล เจ้าหน้าที่คุ้มครองลูกจ้างผู้รับจ้างหรือประชาชนทั่วไป ข้อที่9นะครับก็คือ ทำความตกลงและ ร่วมมือกับองค์การหรือหน่วยงานทั้งในประเทศและต่างประเทศนะครับ ในกิจการที่เกี่ยวกับการดำเนินการตามหน้าที่และอำนาจของสำนักงาน เมื่อได้รับความเห็นชอบจากคณะกรรมการนะครับ ต่อมาข้อที่10ก็คือติดตามและประเมินผลการปฏิบัติตามพรบนี้ข้อ11ปฏิบัติหน้าที่อื่นครับตามที่คณะกรรมการกำกับสำนักงาน คณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลชื่อยาวหน่อยนะแล้วก็ คณะกรรมการผู้เชี่ยวชาญหรือคณะอนุกรรมการมอบหมาย หรือตามที่กฎหมายกำหนดนะครับก็จะเห็นว่า อำนาจหน้าที่ของสำนักงานเนี่ยมีค่อนข้างเยอะนะครับ เรียกได้ว่าเป็น The Bag นะครับ The Bag ของพรบนี้นะครับ เป็นผู้ที่ต้องดำเนินการในหลายๆส่วนประสานงานครับจัดตั้ง มีหลักสูตรอบรมด้วยนะครับ <coughs> ต่อมานะครับมาตรา 45 ให้การดำเนินงานของสำนักงานนะครับนอกจากหน้าที่และอำนาจ ที่บัญญัติในมาตรา 44 นะครับก็ให้สำนักงานเนี่ยมีหน้าที่และอำนาจทั่วไปนะครับอีก 5 ข้อนะก็คือว่า จัดเต็มนะครับ ทำงานแบบจัดเต็มเลยนะครับข้อที่ 1 ก็คือถือกรรมสิทธิ์นะครับมีสิทธิ์ ครอบครองและมีสิทธิ์และมีทรัพย์สิทธิต่างๆนะครับ 2 ก็คือก่อตั้งสิทธิหรือทำนิติกรรมทุกประเภทนะครับ ผูกพันทรัพย์สินตลอดจนทำนิติกรรมอื่นๆนะครับเพื่อประโยชน์ในการดำเนินกิจการของสำนักงาน ข้อที่ 3 ก็คือจัดให้มีและให้ทุนนะครับ เพื่อสนับสนุนการดำเนินกิจการของสำนักงาน ข้อที่ 4 นะครับ เรียกเก็บค่าธรรมเนียมค่าบำรุงค่าตอบแทนหรือค่าบริการในการดำเนินงานต่างๆนะครับ ตามวัตถุประสงค์ของสำนักงานทั้งนี้นะครับ ตามหลักเกณฑ์และอัตราที่สำนักงานกำหนดโดยความเห็นชอบของ คณะกรรมการกำกับสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนะ คณะกรรมการนี้ก็ชื่อยาวจริงๆนะครับ <coughs> ต่อมานะครับ วงเล็บ 5 นะครับ ปฏิบัติการอื่นใดนะครับที่กฎหมายกำหนด ให้เป็นหน้าที่และอำนาจของสำนักงานหรือตามที่ คณะกรรมการ กำกับสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล คณะกรรมการผู้เชี่ยวชาญหรือคณะอนุกรรมการมอบหมายก็คือ ถ้าได้รับมอบหมายนอกเหนือจากที่กำหนดเนี่ยก็ต้องทำนะครับนี่ก็คือเป็น The Back นะครับ โอเค ต่อมามาตรา 46 นะครับ ทุนและทรัพย์สินในการดำเนินงานของสำนักงานประกอบด้วยนะครับข้อแรกก็คือ ทุนประเดิมที่รัฐบาลจัดสรรให้นะครับตามมาตรา 94 วรรค 1 นี่ก็ถือว่า make sense นะครับรัฐบาลต้อง จัดสรรให้มานะครับข้อที่ 2 เงินอุดหนุนทั่วไปนะครับที่รัฐบาล จัดสรรให้ตามความเหมาะสมเป็นรายปีนะครับข้อที่ 3 เงินอุดหนุนจากหน่วยงานของรัฐทั้งในประเทศและต่างประเทศนะ เน้นย้ำครับมีต่างประเทศด้วยนะครับหรือองค์การระหว่างประเทศระดับรัฐบาลนะข้อที่ 4 ค่าธรรมเนียมค่าบำรุงค่าตอบแทนนะครับค่าบริการหรือรายได้นะครับอันเกิดจาก การดำเนินการตามหน้าที่และอำนาจของสำนักงานนะเน้นย้ำนะครับพวกค่าธรรมเนียมค่าบำรุงนะ ก็ต้องมีการนำมาใช้ในการ บริหารสำนักงานนะครับ <coughs> ต่อมาข้อที่ 5 ก็คือดอกผลของเงินหรือรายได้นะครับ จากทรัพย์สินของสำนักงานนะครับ เงินและทรัพย์สินของสำนักงานตามวรรคหนึ่งนะครับต้องนำส่งคลังนะครับเป็นรายได้แผ่นดินนะ ก็เน้นย้ำดีนะครับ เงินที่ได้มานะครับต้องนำส่งคลังนะครับเป็นรายได้แผ่นดิน <coughs> ต่อมามาตรา 47 นะครับ บรรดาอสังหาริมทรัพย์ที่สำนักงานได้มาจากการซื้อหรือแลกเปลี่ยน จากรายได้ของสำนักงานนะครับ ตามมาตรา 46 นะครับ วงเล็บ 4 วงเล็บ 5 <coughs> ให้เป็นกรรมสิทธิ์ของสำนักงานนะครับ ต่อมาครับมาตรา 48 ให้มีคณะกรรมการกำกับสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล อันนี้เป็นชื่อนะครับ ชื่อ ประกอบด้วยนะคณะกรรมการเนี่ยประกอบด้วยอะไรบ้าง ประกอบด้วยใครบ้างนะครับ ก็คือ ประธานกรรมการนะครับ ซึ่งสรรหาและแต่งตั้ง จากผู้มีความรู้นะครับ ความเชี่ยวชาญและประสบการณ์ ในด้าน การคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล อันนี้คือประธานนะครับ ส่วนปลัดกระทรวงครับดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม และ เลขาธิการนะครับ คณะกรรมการดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติเป็นกรรมการ และนะครับ กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ จำนวน 6 คน ซึ่ง สรรหาและแต่งตั้งจากผู้มีความรู้ความเชี่ยวชาญและ ประสบการณ์นะครับ ในด้านการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลอย่างน้อยนะครับ เขาบอกว่าอย่างน้อย 3 คน และด้านอื่นที่เกี่ยวข้องนะ เป็นประโยชน์ ต่อการดำเนินงาน ก็จะเห็นว่าผู้ทรงคุณวุฒินะครับ เขาเซตมาให้ 6 คน แต่อย่างน้อยเนี่ยต้องมี 3 คน ก็คือ 3-6 คนนะ แล้วคราวนี้ก็ไปบวกกับ ปลัดกระทรวงครับ เลขาธิการ แล้วก็ประธานเนี่ยบวกอีก 3 นะครับ ก็จะเป็น 6-9 คนนั่นเองนะครับ กรณีที่ข้อสอบครับถามเกี่ยวกับจำนวนของ คณะกรรมการกำกับสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล ก็คือถ้าเจอชื่อยาวเนี่ยนะครับ จำนวนนะครับของ กรรมการก็จะมีอยู่ 6-9 คนนั่นเองนะครับ เป็นปลัดนะครับ ปลัดกระทรวงนะ แล้วก็เลขาธิการ ที่จะเข้ามาร่วมเป็นกรรมการนะครับ ต่อมาก็ให้เลขาธิการนะครับ เป็นกรรมการควบเลขานุการด้วยนะ ควบ2ตำแหน่ง แต่ว่าครับก็ให้เลขาธิการนี้แต่งตั้งพนักงานของสำนักงาน เป็นผู้ช่วยเลขานุการนะครับ ไม่เกิน2คน อย่างน้อยครับก็ต้องมีผู้ช่วยนะครับ ไม่งั้นทำงานไม่ไหวนะครับ และในวรรค สุดท้ายนะครับของมาตรา 48 ให้นำความในมาตรา 11 นะครับ ก็คือเป็นคุณสมบัติและลักษณะต้องห้าม และมาตรา 13 ก็คือการพ้นจากตำแหน่งนะ มาใช้บังคับกับประธานกรรมการและ กรรมการผู้ทรงคุณวุฒินะครับ โดยอนุโลมนั่นเองนะก็ต้องกลับไปดูถ้าว่ามีข้อห้ามอะไรบ้างนะ ต่อมานะครับมาตรา 49 นะครับให้มีคณะกรรมการสรรหาคณะหนึ่งประกอบด้วยบุคคลซึ่ง คณะกรรมการแต่งตั้งนะครับจำนวน 8 คนทำหน้าที่คัดเลือกบุคคลที่สมควรได้รับตำแหน่งเป็นประธานและผู้ทรงคุณวุฒินะครับ ก็ จะคล้ายๆนะครับกับมาตราก่อนๆเลยครับก็ต้องมีกรรมการสรรหาด้วยนะครับ ให้คณะกรรมการสรรหาเลือก กรรมการสรรหานะครับคนหนึ่งเป็นประธาน ก็คือในกรณีที่เราได้คณะกรรมการมาแล้ว8คนนะครับให้8คนนั้นเลือกประธานในกลุ่ม แล้วก็ เลือกเลขานุการนะครับ และให้สำนักงานปฏิบัติหน้าที่เป็นหน่วยธุรการสำนักงานก็จะมา support อีกทีหนึ่งนะครับ ในกรณีที่ตำแหน่งนะครับกรรมการสรรหาว่างลงก็ให้ดำเนินการเพื่อให้มีการสรรหาโดยเร็วนะครับ ในระหว่างที่ยังไม่ได้มีกรรมการสรรหาใหม่ก็ ให้ปฏิบัติเท่าที่มีอยู่นะครับ และในวรรคต่อมานะครับกรรมการสรรหา ไม่มีสิทธิ์นะครับได้รับ การเสนอชื่อเป็นประธานกรรมการและ กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ มันก็จะทับซ้อนกัน ทับซ้อนอำนาจหน้าที่กันนะครับ หรือเป็นการควบตำแหน่งนะอันนี้ไม่ได้นะครับ และในวรรคสุดท้ายของมาตรา 49 นะครับ หลักเกณฑ์และวิธีการสรรหาให้เป็นไปตามที่คณะกรรมการกำหนด ทั้งนี้ต้องคำนึงถึงนะครับในการคำนึงเนี่ยส่วนใหญ่ ในพรบนี้จะมีแค่2อย่างนั่นก็คือ คำนึงถึงความโปร่งใสนะครับและความเป็นธรรมซึ่ง ประเทศไทยเราก็มีเปี่ยมล้นอยู่แล้วครับ2ข้อนี้ความโปร่งใสและความเป็นธรรม ต่อมามาตรา 50 นะครับในการสรรหาประธานกรรมการและ กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิตามมาตรา 48 นะครับ ให้นะครับคณะกรรมการสรรหา คัดเลือกบุคคลผู้มีคุณสมบัติตามมาตรา 48 วรรค 1นะ ก็คือให้คัดเลือกบุคคลนั่นเองที่มีคุณสมบัติหรือไม่มีลักษณะต้องห้ามเนี่ย และยินยอมเน้นย้ำต้องให้ มีการยินยอมให้เสนอชื่อเข้ารับเลือกเท่ากับจำนวนประธานกรรมการและ กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิตามมาตรา 48 นะครับ พูดติดขัดเหลือเกินนะมาตรา 48 นะครับ ที่ได้รับแต่งตั้งนั่นเอง ต่อมานะครับเมื่อได้รับ เลือกบุคคลเป็นประธานกรรมการนะ ตามมาตรา 50 นะครับและ กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิแล้วนะครับ ให้คณะกรรมการจัดสรร ขออภัยครับ ให้คณะกรรมการนะครับสรรหาเนี่ย แจ้งรายชื่อประธานและผู้ทรงคุณวุฒิ พร้อมด้วยนะครับหลักฐานแสดงคุณสมบัติและ การไม่มีลักษณะต้องห้ามนะครับรวมทั้ง ความยินยอมของบุคคลดังกล่าว แจ้งต่อใครนะครับก็แจ้งต่อคณะกรรมการ เพื่อแต่งตั้งเป็นประธานนะครับและผู้ทรงคุณวุฒิตามมาตรา 48 ต่อมาครับ ให้คณะกรรมการประกาศรายชื่อประธานและผู้ทรงคุณวุฒิอันนี้ก็ เป็นเขียนเสริมๆมาครับเพื่อให้พรบตัวนี้สมบูรณ์นะครับ <coughs> ต่อมานะครับมาตรา 51 การดำรงตำแหน่งนะครับ ก็ของประธานและผู้ทรงคุณวุฒิก็คราวละ4ปีนะครับทั้งประธานเลยนะครับและก็กรรมการด้วยนะครับ <coughs> เมื่อครบกำหนดตามวาระก็ ให้ผู้ ขออภัยครับเมื่อครบกำหนดตามวาระในวรรคหนึ่ง ให้ดำเนินการ แต่งตั้งประธานนะครับ กรรมการและกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิขึ้นใหม่ ภายใน60วันก็ ภายใน2เดือนเท่านั้นนะครับต้องสรรหาคนมาปฏิบัติงานแล้วนะครับ ในระหว่างที่ยังไม่ได้มีการแต่งตั้งใหม่นะครับก็ให้ประธานกรรมการหรือ กรรมการผู้ทรงคุณวุฒินะครับอยู่ในตำแหน่งเพื่อดำเนินงานต่อไปนะครับ จนกว่าเราจะได้คนใหม่มาทำหน้าที่แทน และในวรรคสุดท้ายของมาตรา 51 นะครับ ประธานกรรมการและ กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิซึ่งพ้นจากตำแหน่ง ตามวาระนะครับ อาจได้รับตำแหน่งอีกได้นะแต่จะเกิน2วาระไม่ได้นะครับนี่ก็ถือว่า เป็นไปตามกฎทั่วไปนะครับของการดำรงตำแหน่งของกรรมการนะครับ ก็คือคราวละ4ปีนะครับไม่เกิน2วาระ และเมื่อ และต้องหานะครับ บุคคลใหม่เนี่ยเข้ามาปฏิบัติหน้าที่แทนภายใน60วันนะครับ ถ้าเมื่อครบกำหนดแล้วนะครับ โอเคครับต่อมามาตราที่52นะครับ ในกรณีที่ประธานนะครับและผู้ทรงคุณวุฒิตามมาตรา48พ้นจากตำแหน่งก่อนวาระนะครับเน้นย้ำนะครับ พ้นจากตำแหน่งก่อนนะครับ ก็ให้คณะกรรมการ กำกับสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ ประกอบด้วยกรรมการทั้งหมดเท่าที่มีอยู่ จนกว่าจะมีการแต่งตั้ง บุคคลมาแทนนะครับในกรณีที่ ประธานพ้นจากตำแหน่ง ก่อนวาระนะครับ ก็ให้นี่ครับ <coughs> keyword อยู่ตรงนี้นะครับก็คือ ให้ ปลัดกระทรวงนะครับ DE ปลัดกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนะครับ ทำหน้าที่เป็นประธานกรรมการเป็นการชั่วคราวนะครับ แล้วก็ในวรรคต่อมานะครับคือให้ดำเนินการแต่งตั้งประธานนะครับและผู้ทรงคุณวุฒิภายใน60วัน และให้ผู้ได้รับแต่งตั้งนะครับดำรงตำแหน่ง แทนนะครับเท่ากับวาระที่เหลืออยู่ เว้นแต่นะครับวาระของผู้ทรงคุณวุฒิและประธานเนี่ยเหลือไม่ถึง90วันจะ ไม่แต่งตั้งก็ได้นะครับ อันนี้ก็จะคล้ายๆกับ มาตราอื่นๆนะครับ ที่เป็นการกำหนดผู้ที่จะมา รับหน้าที่ต่อนะครับถ้าจะมารับไม้ต่อเนี่ยก็คือ ก็ต้องปฏิบัติหน้าที่เท่ากับวาระที่เหลืออยู่นะครับ แต่ก็ต้องหาภายใน60วัน แต่ในกรณีที่เหลือไม่ถึง3เดือนนะครับก็คือ90วันเนี่ยก็จะ ไม่แต่งตั้งก็ได้นะครับ ก็ให้ปลัด รับจบไปก่อนนะครับ ต่อมาครับมาตรา53นะครับการประชุมคณะกรรมการกำกับสำนักงานนะครับ คณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลต้องมีกรรมการมาประชุมไม่น้อยกว่ากึ่งหนึ่งนะครับปกตินะนี่ก็ถือว่าปกติ ก็ให้ประธานในที่ประชุมนะครับ เป็น ก็ให้ประธานกรรมการเนี่ยเป็นประธานในที่ประชุมนะครับ ถ้าประธานไม่มา ก็ให้กรรมการนะครับซึ่งมาประชุม เลือกกรรมการคนหนึ่งเป็นประธานในที่ประชุม ในการวินิจฉัยชี้ขาดนะครับของที่ประชุมก็ให้ถือเสียงข้างมากนั่นเองนะครับ กรณีที่เสียงเท่ากันก็ให้ ประธานนะครับออกเสียงเพิ่ม แล้วก็กรรมการนะครับที่มีส่วนได้เสียในเรื่องที่มีการพิจารณาก็จะเข้าประชุมมิได้นะครับ แล้วก็ในวรรค ต่อมานะครับการประชุมของคณะกรรมการกำกับสำนักงาน คณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลอาจกระทำได้โดยวิธีการอิเล็กทรอนิกส์นะ ก็สมัยใหม่นะครับ ก็ต้อง มีการนำเทคโนโลยีมาช่วยนะครับให้เกิดความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น <coughs> โอเคก็ ขอถึงเพียงแค่ มาตรานี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวก็จะมาต่อ มาตรา54นะครับซึ่งเป็น หน้าที่นะครับก็จะมีค่อนข้างเยอะนะครับ8ข้อเดี๋ยวจะมาต่อใน EP ถัดไปนะครับ ซึ่งจะมาต่อเริ่มที่มาตรา54นะครับก็คือคณะกรรมการ กำกับสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนะครับชื่อก็ค่อนข้างที่จะยาวนะครับแล้วก็เนื้อหาค่อนข้างแน่นนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวค่อยมาต่อใน EP ถัดไปครับผม